อ่าเขาเอิ้นเฮ็ดหยังนี่ เขาเอิ้นเฮ็ดหยัง พ่อใหญ่
ผูก ผูกเพลาเป็นเพลา
ผูกเผาแหนะครับเนาะ
อ่าเอามามามาส่องใกล้ๆได้ครับนี่มา
ฟังใกล้ๆได้ว่าผูกเผาแหน่ะ ว่าแม่นหำรอดเด้
ครับ เห็นบ่เนี่ยเห็นสนบ่
เออเฮ็ดหยังครับนี่จังใดนี่
นี่นี่สนได้
อ๋อสนได้
แหง
แทง
โอ้ยเสียงเสียงผมสิเขาอีกแล้ว
เขารอด
แหง
แทงแทงแทงแถมันบอกเขาเอิ้นหยังต้องมันบ่
สอดแหง แหงแหงครับแหงอีสานอีสานบ้านเราเอิ้นแหง
แหงมัน แหง
ครับสอด
แหง
สอดผ้า
อ๋อ
แล้วก็ดึงไว้
ดึง
แล้วก็จับ
จับไว้
แล้วก็สอด
สอด
สอดสอดสอดไต้แหงขึ้นมาครับ
สอดไตแห้งขึ้นมา
ครับ เอาสนเฮาตะวักเป็นเป็นบ้านเฮาผูกทบมวย
อ๋อทบมวยเด้อครับที่นี่
ครับ เป็นผูกทบมวยครับ
อ๋อ
ก็หยิบตัวนี้สอดมาครับ
ดึงกลับ
ครับดึงกลับให้มันมีให้มันมีส่วนตัวนี้แล้วก็ดึง
ให้มันสนปล่อยไว้
ครับเวลาเฮาเฮาอยากถอด ก็ดึงส่วนตัวนี้ได้
อืม
อ๋อ
แค่นั้นมันก็อยู่บ่ครับ
ครับแค่นี้ ถ้าช่วงที่เฮาอยาก
เขาเขาเอิ้นหยังย่อยมันต้องนองนี่
อันเนี้ย
เสียกผูก เผา
แหง
อันนี้แห้ง
แหง ครับแหงผูกเพลาแหงขึ้น
แห้ง
แหงผูกเพลา
แห้งผูกเผา
ครับ อืม เอาส่องคักๆ
สอดชิดในใช่ไหมชิดเลยใช่ไหม
ครับ หยิบตามแหง
จับต้องไว้
ครับ สอดลงข้างล่าง
สอดลงข้างล่างใต้สองเซน
ครับดึงจากนิดแล้วก็ผูกเป็นผูกทบมวยอ่ะ
ทบมวยดึงถอยเป็นทบมวยอ๋อดึงถอยมาในตรงกลางเป็นทบมวย
ครับมันสิยังเงียน
อ๋อยังเงื่อน
<laughs> ตะวักแน่นๆครับ
เออเดี๋ยวเพื่อนจะให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะครับ
แค่นี้ แค่นี้ก็อยู่ครับ
อ๋อมีแหงทำแห่งไว้
ครับ
เพื่อจะสอดทำเพานะครับเพาแหนะครับ
อีสานอีสานบ้านเฮา
สารบันเท่านะครับ
ครับ
อ๋อดึงถอยหลังเป็นทบมวย
ครับเอาดึงเงียนสอดขึ้นมา
ดึงถอยหลังเข้าในวงกลมเป็นทบมวัย
คร บ ทีนี้เงียนไว้
มี
บ้านเฮาเอิ้นเงียน
มีเงื่อนไว้ปลดออก
ครับตอนเฮาถอดเฮาดึงออกเลย
อ๋อ
ถ้าอยากง่ายก็ ถ้าเฮาสิถอดถ้าอยากง่ายก็คือเอาไปจุ่มน้ำ ก็แช่น้ำยกขึ้นมาก็ดึงเลยมันสิดึงม่อนครับดึงง่าย
อ๋อถ้าแซน้ำมันมอนกลัว
ครับ
มอนกลัวแห้ง
ครับมันก็แห้งค้รับมันสิดึงง่าย
โอ ขย้อนผมถอดไม่ออก
<laughs>
ไม่มีครูบาอาจารย์ วันนี้เรามาเรียน
มันสิลื่นครับตอนถึงน้ำ
มาเรียนกับครูบาอาจารย์แหนะครับว่าแกสานแหไปขายครับ อ่าพ่อใหญ่อะไรครับชื่อพ่อใหญ่อะไรนี่
โก
พ่อใหญ่โกพ่อใหญ่โกโฮมนะครับ โกโฮมคือย้อมแห เอาบักโกมารวมกัน